เอามาเบิ่งนี่พี่น้อง ลาบปลาจาระเม็ต นะครับ หั่นแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวผมสิพามาลวก เอามาเบิ่งนี่พี่น้อง ลาบปลาจาระเม็ต นะครับ หั่นแล้วนะครับ บัดนี้เราจะไปลวก นะครับ มาจั่งมาถ้าเบิ่งกันนะครับ ลาบปลาจาระเม็ตนะครับ นี่คือต้มยำนะครับ พี่น้อง เอาเดี๋ยวผมสิพามาลวก นี่ครับ นี่ครับ ลวกปลานะครับ เอาไว้ลาบนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เฮาลวกเนื้อปลา นะครับ ให้มันสุกนะครับ แล้วเฮาเอามาลาบ นะครับพี่น้อง เราจะมาต้มกัน นะครับ แล้วโอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ เนื้อปลากำลังสิสุกนะครับพี่น้อง ลวกสุกๆนะครับ เอาเนื้อปลาสุกแล้ว บัดนี้เฮามาตักออกเลยนะครับ พี่น้อง ติดตามตอนปรุงกันแล้วกันครับ นี่ครับ เนื้อปลาที่เฮาลวกไว้นะครับ ลวกให้มันสุก หลังจากเฮาจะไปเฮ็ดลาบ นะครับ เอาพี่น้องติดตามชมกันตอนเฮ็ดลาบกันแล้วกันนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือต้มนะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาใส่ก่อนครับ หม้อเดือดแล้วครับ เอาปลาลงแล้วนะครับ ลาบปลาจาระเม็ตนะครับ ต้มปลาจาระเม็ตนะครับ เอาพี่น้องติดตามชมกันตอนปรุงกันแล้วกันครับพี่น้อง ปลาเฮาก็เรียบร้อยนะครับ ชิมมันก่อนพี่น้อง ลาบปลาต้มปลาจาระเม็ตนะครับ โอ้ แซ่บแล้วครับ เอา ต้มปลาสุกแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ แซ่บๆครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ต้มปลาจาระเม็ต กับลาบปลานะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมลาบปลาต่อครับ นี่ครับ ลาบปลาเรียบร้อยนะครับ ตอนคนบ่ได้อัพถ่ายพี่น้องเบิ่ง ครับ ลาบปลาใส่ไข่มดแดงนะครับพี่น้อง นี่ครับ แซ่บๆนะครับ ลาบปลาใส่ไข่มดแดงนะครับ แล้วก็ต้มแซ่บ นะครับ นี่ครับ เอามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ